เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา react เกมอีกเกมหนึ่งนะคะ ชื่อเกมว่า S.T.A.L.K.E R สอง Heart of Chernobyl นะคะ โอเค เรามา react กันเลยดีกว่านะ ภาพสวยกว่าอัน
ภาคแรก
เออ ภาพสวยกว่าภาคแรกนะ
โอ้แน่นอน ภาคแรกมันเก่าแล้ว มึงพูดภาษายูเครนด้วย
หรอ
เห็นไหม
Готово.
เออสบายดี
ยูเครนกับรัสเซียต่างกันเหรอภาษา
ใช่
Спасибо тебе. Ты многим сталкерам жизнь.
ภาษาถิ่นไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นยูเครนหรือว่ารัสเซียน
Давай, малюй картину маслом.
พูดสิพูด
โอ้
โอ้ภาพแบบเวอร์มาก
ภาพแบบจึ้งมาก เหมือน Last of Us เลยภาคสองอะ feel ภาพแบบเหมือน Last of Us เออ
Вот поэтому я ни в какие разборки и не лезу. Не хочу
ทำไมเป็นอย่างนั้น
пулю поймать.
มายิง
Ну, не знаю. Между аномалией и маслиной я уж лучше пулю
การไม่ปกติ ก็จะเกิดขึ้น
เฮ้ยทำไมมี
ก็เข้าใจไหมในใน The Zone น่ะ มันก็ยังมี anomaly อยู่
อ๋อ
เออ และอันนี้มันก็คือเหมือนโยนโยนเหล็กออกไปเพื่อที่จะแบบเหมือนตามหาปรากฏการณ์ anomaly อ่ะ เหมือนโยนโยนตรวจทางอ่ะ ว่าตรงไหนมี anomaly อ่ะ เห็นไหม ตรงเนี้ยมีอะไรอย่างเงี้ย เออ คือ The Zone มันยังไม่ถูกทำลาย ถ้าจากจากจาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
จากภาคนี้ artifact
เออ artifact
Не первый год в
ดูดูดีขึ้น
ฉันไม่ใช่มือใหม่นะ
Каждый день удивляет.
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมันก็ยังแบบเซอร์ไพรส์ฉันทุกวัน เราจะไม่มีวันคุ้นเคยกับ The Zone ไม่มีทาง
Говорят, ты знаешь, где вход в фундамент.
มันแปลกใหม่เสมอ มันอัปเดตเสมอ
มึงดูจังหวะที่ตอนมันเหยียบไม้อะมันต้องจึ้งแน่เลยอะมึงฉากข้างหลังแสงคือแบบ
ดีอ่ะ
เออสวยมาก
มันไม่เหมือนกับ
จำเพลงนี้ได้ไหมจำเพลงนี้ได้ไหม
ที่แล้วนะ
มึงดูนะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วแบบไม้ยุบด้วยค่ะ
ทำดีมาก เก็บ
Слышал?
รายละเอียดรายละเอียดพวกฝุ่นพวกไม้อะไรนี่ดีมาก
แสง แสงอ่ะน่าทึ่งมากนายเป็นคนถามนี่อีก ฉันจบมาจากโรงเรียนดนตรีนะเอ
เอ
อ
อ
<laughs>
Профессура.
อาจารย์
Они вон лабораторию найдут.
เหมือนเรื่องเล่าเนาะ
ไม่ก็คือมันเป็นจุดพักแคมป์ของเอ
ที เออเหมือน teaser แบบพยายามแบบเป็นทำให้มันแบบไอ้นี่
อ เป็นจุดพักแคมป์ของพวก
เหมือนจุด save อะแหละพูดง่าย
เออพวกไม่พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆโอ้โหโอ้โหย
จุดจุดพักแคมป์ของ
Да пошел.
ดีมาก เมื่อกี้ปีศาจแบบ
Зря ты так с друзьями. Ты же его на вылазки таскаешь.
พวก stalker นี่แหละ พวกไปหาพวก
อืมพอจะมานั่งเมาส์
Чего-чего?
นั่งค้นหา
Дружбы в зоне
Friendship in the safe
มันไม่มี
точно не встречал.
the zone
มิตรภาพหรอกในนั้นน่ะ
Это верно.
มึง
เห็นด้วย
โอ้ตัวเองปะ
Он мучился?
ชายแปลกหน้า
Нет.
Это хорошо.
ตัวเอกอะชื่อสกิฟไอ้ชายแปลกหน้า
Он этого не заслужил.
เขาไม่ได้
Акулю заслужил.
คู่ควร
Жаль, что ты так с ним поступил.
Мне тоже.
ฉัน
Считаешь, я не думал, как обойтись без его смерти?
ดูดิฉากหลังเป็นแบบ
Она не могла быть свободна, пока он жил.
ลงเตา ปฏิกรณ์อะ
Зато теперь посмотри на нее. Нет, Скиф, я не отдам ее никому.
ฉันไม่อยากให้
Зона дала мне жизнь, новую жизнь, жизнь, которую я
The Zone ให้ชีวิตใหม่แก่ฉัน
вернуть, если потребуется.
ยังไง
เพราะฉะนั้นฉันเตรียมตัวที่จะกลับไปแล้ว
Я буду защищать ее.
ฉันจะปกป้องมัน ฉันจะปกป้อง The Zone ตลอดไป
Всегда.
อ่ะก็คือตัวร้ายแหละอ่ะ
อาจจะเขาเดาว่า ไม่ไม่แน่อาจจะเป็นตัวเอกจากภาคแรกก็ได้ที่รอด บักชายแปลกหน้าเมื่อกี้อะ
Охренеть.
Похоже, пора.
И куда ты теперь?
В Припять.
จะไปไหนพริ ยาต
Нужно с ним поговорить.
พริยาตก็คือจุดปะพวกเตาปฏิกรณ์นั่นแหละ
อ๋อ
Удачной охоты,
Good hunting นะ
сталкер.
Stalker สู้ๆนะอะไรประมาณว่า ขอให้แบบ
อ่ะ
เป็นเป็นเป็นการล่าที่ที่ดีนะ
โอ้
โอเค
อ่ะคิดว่ายังไงกับเกมนี้ถ้าเทียบกับเทียบกับภาคแรกเนี่ย
คือภาคถ้าเทียบกับภาคแรกไม่ไม่ต้องเทียบ เพราะว่ามันคนละยุคกันในด้าน
ไม่ไม่ได้หมายถึงภาพลักษณ์หมายถึงว่า story ภาคต่ออะ คิดว่าไง
จะว่า คือมันก็ มันยังไม่เปิดอะไรมาก เข้าใจไหมในในใน
ใช่
trailer นี้ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ <coughs> ที่หายไปที่ซุ่มไปซุ่มทำเนี่ย ทำได้ดีมาก หมายถึงว่ากลับมาพร้อมกับ โอ้แบบกราฟิก รายละเอียด แสง ทุกอย่างคือดีเป็นเกมแบบ next gen แต่ว่าเรื่องเนื้อเรื่องอ่ะ อันนี้คือแอบไปทำข้อมูลแอบไป research มาเล็กน้อย ก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีกลุ่มกลุ่มคล้ายๆคล้ายๆภาคแรกที่แบบว่าจะมีคน
อืม
คุ้มกันเอ่อ Witch Canter ใช่ไหมไอ้มณีตรงกลางอ่ะ แล้วก็จะมีพวกกลุ่มที่พวก stalker ที่ที่เข้าไปหวังว่าจะจะเข้าไปให้ถึง Witch Canter ถูกไหม
อืมเออ
อันนั้นคือแล้วก็เออนั่นคือกลุ่มในภาคแรก ส่วนภาคเนี้ยจะอารมณ์เหมือนกับ เออก็จะมีกลุ่มที่บูชา The Zone
ใช่
และมองว่า
ไม่เห็นเงิน
เออมองว่า The Zone น่ะ คือพื้นที่แห่งอิสรภาพ ที่แบบว่าใครก็ตามที่อยู่ใน The Zone ก็คือมีสิทธิอิสระน่ะ จะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบชื่อกลุ่ม Freedom เออ ก็คือเหมือนกับว่าจะจะจะทำให้ The Zone อ่ะแผ่ขยายออกไป เหมือนแบบต้องการให้ The Zone มันใหญ่ขึ้นนะกับอีกกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่ม Duty ก็คือกลุ่มที่คิดว่า The Zone อ่ะจะต้องถูกควบคุม หมายถึงว่าก็ไม่ได้ว่าจะทำลายหรือว่าอะไร แต่ว่าไม่ให้ไม่ให้ The Zone มันมัน
ขยายวงกว้าง
ขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ ซึ่งเข้าใจไหมภาคแรกมันยังจบแบบหักมุมเลยเข้าใจไหมยังมีตอนจบแบบหลายแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออภาคแรกมันก็มี bad end กับ good end แต่ว่า good end มันตอนนั้นที่เราดูมันจบแบบ
มันก็มี good end สองแบบ
เออใช่แบบ
เออ แล้วก็ bad end ก็มีห้าแบบ
ก็คือมัน
มันมีฉากจบเยอะ แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
good end ก็เป็นฉากจบที่หักมุม ถูกไหม เพราะว่าสรุปแล้วคนที่
ใช่ จะเข้าร่วม
คนที่พระเอกไม่ตามหาน่ะ ก็คือตัวพระเอกเอง
เออ
ถูกไหมตัวตัวตัวเอกเอง
แต่ในภาคนี้นางก็พูดอยู่นะว่าแบบ นางก็ยังอยู่นะ ตอนที่นั่งอ่ะ
คือไม่ไงแต่มันคนละคนไง มันไม่ใช่กับคนแบบภาคแรกไง
กูเดาว่าเป็นลูกหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าคือสกิปนี่ก็เป็นเหมือนเป็น stalker เหมือนกันแต่ว่าคือจาก
อืม
trailer นะ ที่ว่านักเดินทางคนอื่นอะถามว่า เออแบบพวกผู้ล่า artifact คนอื่นอะถามว่า เออ เธอจะไปไหนล่ะ
อืม
เออสสกิปก็ตอบว่าจะไปพิยาตก็คือ อีตรงที่ตั้งโรงงานเชอร์โนบิลนั่นแหละ เอออีไอ stalker อีกคนนึงก็เลยบอกว่า เออโชคดีนะถ้างั้นน่ะ
อืม
ก็โชคดีแล้วกัน แล้วก็ทำหน้าแบบ
เห็นใจ
กลัวๆนิดนึง คือแบบมันเป็นสถานที่ที่แบบอันตรายอะไรเงี้ย ซึ่งไม่รู้อะไรเลยนอกเหนือจากนั้น หมายถึงว่าไม่บอกว่า main point คืออะไรหลักเลยก็เหมือนภาคแรกที่เปิดมาก็ เอ่อ ก็มี Dead Truck ที่ว่าฟ้าผ่าลงมา
อืม ก็ไม่ได้แบบเปิดอะไรเลย
เออคือแบบเปิดมาแบบ
ให้เราแบบไปหา
ไม่มีเออ ไปปะติดปะต่อเองในในเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออในเกม
ซึ่งแบบมันก็เป็นเสน่ห์ของเกมเนาะ แต่พูดถึงก็คือ
ภาพแสงสีเสียงอะไรเงี้ยมันดี
เออ คือดีดีมาก
แบบ
น่าน่าแบบอยากเห็นในตัวเกมจริง ๆ ว่าจะออกมาเป็นยังไง
อืม
อืม
โอเค
ค่ะ
ก็ ครั้งนี้ก็มา react ได้จบเป็นไปแล้วนะคะ ก็ขอ <laughs> ถ้า เราสองคนทำอ่า react หรือว่าใช้ความคิดเห็นที่แบบไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ขอโทษขอ
ก็เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ
ใช่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย